Hi Rose สวัสดีจ้ะอีโรสข้อ 5 ถามอะไรไม่รู้ You don't seem to be yourself this day ได้ดูไม่เป็นตัวเองเลยเนี่ยใช่ไหมคำว่า seem คำนี้จดศัพท์ไว้นะลูกนะแปลว่าดูเหมือนค่ะ คุณดูไม่เหมือนตัวเองเลยวันนี้ก็แบบว่าคุณดูไม่เป็นตัวเอง คุณดูไม่ไหวเลยนะ เป็นอะไรหรือเปล่าใช่ไหมข้อ 5 ก็ต้องถามด้วยความห่วงใยใช่ไหมลูกและสำนวนที่บอกถึงความห่วงใยมีข้อเดียวคือ what's wrong ถูกป่ะ Actually I'm okay ฉันปกติดีนะ ขอบคุณมากจ้ะข้อ 6 ถามอะไรต่อบอกว่า I'm telling you I'm fine ก็บอกอยู่นี่ไงว่าสบายดีนะดังนั้นข้อ 6เนี่ยมันต้องถามแบบย้ำอะนะย้ำอะเนาะเฮ้ยเป็นอะไรจริงป่ะเนี่ย มีอะไรป่ะเนี่ย ถูกป่ะ What's your future plan แผนในอนาคตคุณคืออะไรไม่ต้องเสือกนะ มีอะไรที่ฉันควรรู้ไหมอ่ะก็บอกไว้นี่ไงว่าสบายดีไม่ต้องมาถามย้ำอุ๊ยเอาไม่เอา เอาเลย ใช่ เอาเลยนะ มีอะไรที่ฉันควรรู้ไหมอ่ะ เอาเลยจ้ะก็บอกอยู่เนี่ยสบายดีไม่ต้องมายุ่ง Don't you hear what I just said ดูดีได้ต่อนะ คุณไม่ได้ยินเหรอว่าฉันพูดว่าอะไรไป ฮะ โอ้ตกใจแล้วนะ โอ้นั่นบักแตงโมหรือเปล่า ข้อ 7 นะ You know you can call me anytime คุณก็รู้นะว่าคุณสามารถโทรหาผมได้ตลอดเวลาอุ้ยฝรั่งมีสำนวนลูก one call away นี่ผู้ชายที่ใส่ใจ ผู้ชายที่หลงรักเรา ผู้ชายที่เขาดีกับเราอ่ะ เพื่อนสนิทที่มันดีกับเรามากๆอ่ะ You know she's just one call away ก็แปลว่าเธออยู่ห่างจากฉันไปอ่ะ เพียงแค่หนึ่งโทรเท่านั้นเข้าใจปะ She's only one call away and she will be here no matter what and no matter when เนี่ยก็แปลว่าไม่ว่าเมื่อไหร่เขาก็มาได้ เพราะว่า she's just one call away ใช่ไหมชาลีพุทธก็เลยมาแต่งเป็นเพลงไง I'm only one call away I'll be there to save the day ฉันอยู่ห่างจากคุณไปเพียงแค่หนึ่งโทรเท่านั้น ไม่ว่าจะอะไรขอให้บอกฉันจะไป
สามารถรับชมเต็มๆได้ที่คอร์สคอม PT Cat ติวเข้ม 8 วิชา 30 ชั่วโมง ใช้ได้กับทุกสนามสอบ 9 สามัญ GAT PAT เน็ต SAT ราคาเพียง 2,599 บาทเท่านั้น